สวัสดีครับ ขอต้อนรับเด็กๆนะครับเข้าสู่นะครับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับสำหรับในเทอมนี้นะครับเราจะเรียนรู้กันด้วยกันทั้งหมด สอง โปรแกรม โปรแกรมหลักๆเลยนะครับ โปรแกรมแรกที่เราจะต่อยอดจากในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ก็คือโปรแกรม Tux Paint นะครับซึ่งเป็นลักษณะของโปรแกรมในการใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการวาดรูประบายสี แต่ก็จะมีเทคนิคต่างๆ ที่มากมายและเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ และสำหรับในโปรแกรมที่สอง ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันก็คือจะเป็นโปรแกรม Tux Typing นะครับ จะเป็นโปรแกรมสำหรับในการฝึกพิมพ์เบื้องต้นนะครับ ให้เด็กๆได้ฝึกพัฒนาการของ กล้ามนิ้วนะครับ กล้ามนิ้วมือต่างๆนะครับ ในการควบคุมในการ control ต่างๆนะครับ สำหรับในเนื้อหาในรายวิชาในเทอมที่หนึ่งนี้นะครับ จะรับผิดชอบสอนสอนโดยมาสเตอร์อลินนะครับมาสเตอร์อลินสงวนตการกุล แล้วก็จะมีครูชาวต่างชาติอีกหนึ่งท่านนะครับ ก็คือมาสเตอร์เจเจนะครับ ที่เด็กๆชอบอาเรียกชื่อกันนะครับสำหรับใน chapter แรกนะครับ chapter หนึ่งนะครับ เด็กๆจะได้เรียนรู้กับ Knowledge Based Society เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่า Knowledge Based Society เด็กๆจะได้เรียนรู้และเพลิดเพลินกับเนื้อหาอะไรบ้างนะครับสำหรับ Knowledge Based Society จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเบื้องต้นความรู้เกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลคืออะไรนะครับ สารสนเทศ สารสนเทศมันแตกต่างจากข้อมูลอย่างไรบ้าง รวมถึงความรู้เด็กๆมาโรงเรียนมาสเตอร์เชื่อว่าเด็กๆคาดหวังอยู่แล้วครับว่าเด็กๆจะอยากได้ความรู้กลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ เอาไปแบ่งปัน เอาไปใช้ในเรื่องของการเรียนต่างๆ เอ๊ะ ความรู้เนี่ยมันคืออะไร มันมีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง และมันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับเรื่องแรกในเราวันนี้นะครับ Data นะครับ หรือ ข้อมูลนะครับ คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของจำนวนหนังสือที่อยู่ในห้องเรียนในห้องนี้จำนวนหลอดไฟแต่ละดวง พัดลมแต่ละชิ้นนะครับ นี่ก็เป็นเสมือน Data ชนิดหนึ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ น้องๆอาจจะเคยเดินไปแล้วไปเจอรองเท้าที่วางอยู่ กองหนึ่งเราก็เดินไปแล้วเราก็ไปนับจำนวนรองเท้าที่อยู่ในที่อยู่หน้าห้องที่อยู่ในที่ต่างๆนะครับแล้วก็มาบอกคุณครูเอ๊ะมีรองเท้าอยู่กี่คู่ที่อยู่หน้าห้องที่วางกองตรงนั้น ตรงนั้นก็เป็นข้อมูลชนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ข้อมูลคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราที่เรายังไม่ได้ผ่านการประมวลผลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อย่างที่ในสไลด์ได้กล่าวไว้ว่า data is raw unorganized facts that needs to be processed. Data can be something simple and seamless, random and useless until it is organizations นะครับ มันพร้อมที่จะนำไปประมวลผลอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่เราเอา Data ตัวนี้ไปทำการประมวลผล มันจะเปลี่ยนรูปร่าง แปลงร่างกลายเป็นตัวอะไรนะครับ ลักษณะของ Data เลยที่สำคัญและเด่นๆเลยคือ Data จะมีคำศัพท์อยู่หนึ่งคำก็คือ useless ที่เด็กๆจะต้องจำไว้นะครับสำหรับ useless ตัวนี้มันหมายความว่ามันใช้งานได้นะครับ แต่มันจะใช้งานได้ค่อนข้างน้อย และมันมีประโยชน์น้อยกว่า สอง สิ่งที่มาสเตอร์กล่าวมาแล้วก็คือ information กับ knowledge หรือความรู้นั่นเองนะครับ ประเภทของ Data นะครับ kind of data data ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ Data แบ่งออกเป็น ห้า ชนิด ชนิดแรกที่เราได้ไปเรียนรู้กันคือ หนึ่ง text text ทุกคนรู้อยู่แล้ว text คือข้อความตัวอักษรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน หรือภาษาอื่น ๆ ที่นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ ภาษาอังกฤษรวมถึงตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ ตัวที่สองนะครับ number นะครับ number คือตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็กล่าวรวมคล้าย ๆ กับ text เหมือนกัน ตัวเลขในส่วนของเลขไทย เลขอาราบิก เลขภาษาจีน หรือเลขภาษาต่างๆนะครับ ส่วนที่ สาม picture picture คือรูปภาพนะครับสำหรับรูปภาพตัวนี้นะครับ นักเรียนเคยไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ สามารถใช้กล้องถ่ายรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad นะครับสมาร์ทโฟนต่างๆ ในการถ่ายรูปประกอบคำบรรยายต่างๆ นักเรียนก็เอารูปภาพเหล่านั้นเอาไปใช้งานนะครับ ไปโชว์ให้เพื่อนดู ส่งผ่าน ไลน์ ผ่าน Instagram ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ และส่วนที่ สี่ Sound ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงมาสเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ นี่ครับ เสียงที่มาสเตอร์กำลังสอนนักเรียนกำลังพูดกล่าวนักเรียนตัวนี้ก็จะเป็น Data ชนิดหนึ่งนะครับ และสุดท้ายเลยคือ Other Other นี่คือเป็นในส่วนของอสิ่งที่นอกเหนือจาก สี่ สิ่งที่กล่าวมา number text picture แล้วก็ sound other นี่รวมถึงในส่วนของนะครับความชอบ เช่น เด็กชาย A นะครับชอบสีแดง เด็กชาย B ชอบสีเหลือง เด็กชาย C ชอบสีแดง เราก็จะมาหากันว่าใครนะครับชอบสีอะไรแบ่งเป็นกลุ่มๆไหน อันนี้คือลักษณะของ other ที่แตกต่างกันนะครับความชอบอารมณ์ความรู้สึกของสิ่งต่างๆนั้นๆนะครับมันจะหนักไปในทางของ emotion ซะมากกว่า ตัวต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของตัวอย่างนะครับของ kind of data ก็คือ นะครับ ตัวแรกเลยคือ text นะครับ number เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย รูปนี้คืออะไร เด็กๆกำลังถ่ายรูปอยู่ตัวนี้คืออะไรครับ picture นะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ทับศัพท์ว่า photo ก็ได้ ตัวนี้คือลักษณะของหูคือ sound แล้วส่วนสุดท้ายคือ order นะครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสาม
สำหรับเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ สอง สารสนเทศหรือ information นะครับ information เป็นส่วนที่ สอง ต่อจาก data นะครับสำหรับส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นการนำ Data มาทำการประมวลผลนะครับ แล้วจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสารสนเทศ ซึ่งการประมวลผลมีหลากหลายมากมายรูปแบบเลยนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะยกตัวอย่างในลำดับต่อไป แต่ Key Point เลยนะครับสำหรับตัว Information ตัวนี้ที่เด็กๆจะทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือมันมีลักษณะสำคัญคือ useful นะครับ useful คือมันใช้งานได้มากกว่านะครับในส่วนของ Data เวลานักเรียนเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ตัว Data นะครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่าง Data เช่น สาม สักครู่นะครับอ่ะมาสเตอร์จะยกตัวอย่างเลขสามนะครับ บวก ห้า เท่ากับ อันนี้เป็นตัวอย่าง Data ง่ายๆนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ทราบคำตอบหรือเรายังไม่ทราบผลลัพธ์สามบวกห้า สามนี่คือ Data ชนิด number ห้า นี่คือ Data ชนิด number แล้วเครื่องหมายตัวนี้คืออะไรครับ เครื่องหมายตัวนี้คือเครื่องหมายบวกหรือ addition นะครับ การบวกนี่คือการ process เอาสองสิ่งมารวมกันนะครับ เช่นเด็กชาย A มีเงิน สาม บาท เด็กชาย B มีเงิน ห้า บาท สองคนรวมกันได้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็คือผลลัพธ์ ซึ่งผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ อาจจะมองว่านี่คือ information ที่เราจะไปใช้งาน เอามาเป็นคำตอบ หรือเอาไปใช้งานในลำดับต่อไป สามบวกห้า เท่ากับ แปด นะครับ อันนี้คือ information อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ในส่วนของ Data นะครับ Master จะมีลักษณะของลำดับตัวอักษรให้ เช่น A S G และ Y นักเรียนจะสังเกตว่านี่เป็นลักษณะของ Data ชนิดที่เป็น text นะครับ แต่มันยังไม่ถูกอะไรครับ เอามาทำให้เป็นระเบียบนะครับ มันยังไม่ถูกเอามาทำให้เป็นระเบียบ อ่ะ เราจะทำยังไงล่ะ ให้มันเป็นระเบียบแล้วดูง่ายๆ เช่น มาสเตอร์อยากรู้ว่าตัวอักษรอะไรอยู่ลำดับที่สาม ถ้าเราดูจากข้อมูลตัวนี้ทุกคนตอบตอบมาสเตอร์ได้ไหมอ่า หลายๆคนเพ่งหาแล้ว แล้วถ้ามันกรณีที่มีตัวอักษรมากกว่านี้ล่ะ หลายๆคนก็เฮ้ย มันคือตัวไหนเอ่ย อ่า ดังนั้นเราก็มาจัดรูปให้มันเป็นระเบียบจากตัวอักษรตัวนี้ด้วยการเรียงลำดับนะครับ จากน้อยไปมากก็ได้ หรือจากมากไปน้อยก็ได้ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าอะไรอยู่ลำดับตรงไหน เช่นตัวแรกคือตัว ไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวแรกคือตัว A ตัวถัดมาคือตัว G ตัวถัดมาคือตัว S แล้วตัวสุดท้ายคือตัว Y จากคำถามข้างต้นที่เมื่อกี้มาสเตอร์อลินถามไปแล้วว่า ตัวอักษรใดอยู่ลำดับที่สาม ถ้านักเรียนดูสิ่งที่มาสเตอร์ขีดเส้นใต้ไว้นักเรียนตอบได้ไหมว่าอะไรอยู่ลำดับที่สามคือตัว S นะครับอ่าตัวนี้เราจะสามารถนำไปใช้งานได้ ซึ่งจะตอบโจทย์กับข้อนี้เลยนี่ information is useful นะครับ มันจะใช้งานได้มากกว่า data ฝั่งนี้เป็น data ฝั่งนี้เป็น information นะครับ ตามทันเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างไป สอง อย่างนะครับ ในลักษณะของ Data ที่เป็น text แล้วเรามา process แล้วก็ใน Data ในส่วนที่เป็น number แล้วมา process การ process ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในส่วนของการแค่บวก หรือการเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก น้อยไปหามาก มากไปหาน้อยนะครับ นักเรียนอาจจะเห็นหนังสือที่กองอยู่หน้าห้องของเรานะครับ กองหนึ่งนะครับ หนังสือเล่มหนังสือกองนั้นอาจจะยังไม่พร้อมที่จะใช้งาน แต่ถ้านักเรียนเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เช่นเรียงลำดับอ่ะใครเลขที่หนึ่งนักเรียนเอาเอาของเพื่อนไว้ข้างบนนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ามาสเตอร์ขอถามนิดนึง เวลานักเรียนส่งแจกคืนให้เพื่อนนะครับ คุณครูประจำชั้น คุณครูประจำวิชาบอกว่าอ่าเด็กๆครับ ใครมีความสามารถบ้าง พร้อมที่จะนำหนังสือไปแจกให้เพื่อนๆ เด็กๆก็จะรู้แล้วว่าหนังสือกองนั้นเนี่ยพร้อมที่จะนำไปใช้งานให้เพื่อนแล้ว เพราะว่ามันถูกเรียงตามลำดับตามเลขที่ แล้วมันก็จะแจกให้เพื่อนได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของ information ในเรื่องต่อไปนะครับ Information Processing System นะครับ Information Processing System สำหรับรูปนี้เลยหลักๆนะครับ ก็จะมี สาม คำศัพท์ที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือคำศัพท์คำแรกเลยที่เด่นๆ ก็คือคำว่า data นะครับ หรือคำว่าข้อมูลนะครับอ่าเป็นคำศัพท์ที่เด็กๆต้องจำเลย data หรือข้อมูล ซึ่ง data หรือข้อมูลตรงนี้แบ่งกระจายประกอบเป็นทั้งหมด ห้า ประเภทนะครับ ก็คือ text number picture sound แล้วก็ order แล้ว นะครับเขาก็ได้ถูกทำการประมวลผลหรือ process การประมวลผลตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มาสเตอร์ก็อธิบายไปว่าคือการบวกลบคูณหารจัดเรียงเอามาทำการแปรรูป Data ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ และผลลัพธ์ที่เราจะได้ออกมาก็คือสารสนเทศหรือ information ลักษณะนะครับลักษณะเด่นๆของ Data ก็คือคำว่า use อะไรนะครับ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้ที่มาสเตอร์อธิบายไป ลักษณะเด่นๆของคำว่า data คือคำว่า useless U S E L E S S อ่าอย่าลืมคำศัพท์นี้ด้วยนะครับ และลักษณะสำคัญของ information คือคำว่า use อะไรครับ F U ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรนะ L useful นะครับ useful นี่คือคุณสมบัติหรือลักษณะเด่นจากภาพภาพนี้นะครับ หวังว่านะครับเนื้อหาในส่วนแรกของ Data นะครับ process และ information นะครับคงให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเบื้องต้นก่อน แล้วยังเรายังคงค้างกันอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของนะครับเรื่องของ knowledge นะครับลำดับที่ สาม ของในส่วนแรกเลยที่เราจะพาไปดูกันนะครับ ก็คือเรื่องของ knowledge เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับ knowledge หลายๆ คนรู้แล้วว่าคำนี้แปลว่าความรู้อ่าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆ ทุกคนคาดหวังอยู่แล้วว่าเด็กๆจะต้องได้ความรู้กลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่แน่ ๆ เลยนะครับสำหรับความรู้นะครับ knowledge แตกต่างจาก Data และ Information อย่างไร มันเป็นเหมือนขั้นบันไดที่สูงขึ้น ขั้นแรกเป็น Data ขั้นที่ สอง เป็น Information ขั้นที่ สาม เป็น Knowledge นะครับ Knowledge is familiarity, awareness or understanding of something or someone, such as facts, information, description or skill which is acquired through experience or education นะครับ ในสไลด์ตรงนี้ในส่วนของ part ที่เป็นภาษาอังกฤษเขาได้อธิบายว่านะครับ knowledge หรือความรู้ตัวนี้คือการตระหนักนะครับเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างนะครับเกี่ยวกับ information หรือรายละเอียดนั้นๆ ซึ่งการตระหนักคือเข้าใจคือเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ จนถึงอะไรครับสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ แล้วส่วนตรงนี้การที่เราจะตระหนักหรือเราจะเข้าใจเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจาก สอง สิ่งก็คือตรงนี้นะครับหลักๆเลย สอง สิ่งที่เราจะตระหนักและเข้าใจคือ experience คือประสบการณ์นะครับ แล้วก็คือการ education คือการที่นักเรียนมานั่งเรียน การนั่งเรียนก็เป็นประสบการณ์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่นักเรียนจะได้รับความรู้ใหม่ๆนะครับ ที่มากยิ่งขึ้น มาสเตอร์ก็จะมีตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ อันนี้คือความหมายนะครับของคำว่า knowledge knowledge คือการรับรู้เข้าใจสารสนเทศจนถึงระดับที่นักเรียนสามารถเนี่ยวิเคราะห์ได้ สังเคราะห์ได้ มีความเข้าใจที่เราเรียกว่า understanding นะครับในองค์ประกอบต่างๆ จนสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในการดำเนินงานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาในวิชาคณิตศาสตร์ ในวิชาวิทยาศาสตร์ หรือในวิชาต่างๆ ที่คุณครูนะครับที่ Miss Master ต่างๆนะครับให้ชิ้นงานมาให้ใบงานมาให้เราได้ฝึกประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหา อันนี้เป็นตัวอย่างของความแตกต่างระหว่างนะครับ Data Information แล้วก็ Knowledge Master จะมีตัวอย่างของทีมนะครับในการแข่งขัน สอง ทีม ทีมแรก ผลการแข่งขันออกมาแล้วนะครับ ผลการแข่งขันออกมาทีมแรกได้คะแนน สี่สิบหก คะแนน ทีมที่ สอง ได้คะแนน ห้าสิบสี่ คะแนน คะแนน สี่สิบหก กับ ห้าสิบสี่ ตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของ Data ชนิด Number นะครับ พอมาถึงประเภทที่ สอง Information Score for Team one and Team two นะครับ respectively in a quiz ในการตอบคำถามครั้งนี้นะครับ ในการตอบคำถาม สอง ทีมนี้ทีมแรก สี่สิบหก ทีมที่ สอง ห้าสิบสี่ นะครับ information ก็จะให้รายละเอียดมากขึ้นว่าทีมแรกเท่าไหร่ ทีมที่ สอง เท่าไหร่ ผลสรุปสุดท้าย knowledge ความรู้ที่เราจะไปส่งต่อได้ เราจะสรุปมาได้ทันทีเลยจากความรู้ชนิดนี้ว่า ระหว่าง สี่สิบหก กับ ห้าสิบสี่ ทีมไหนชนะครับเด็กๆอ่าทีมที่ สอง แน่นอนนะครับ ทีมที่ สอง ทีมที่ได้คะแนนมากกว่าแน่นอน อันนี้คือเป็นลักษณะของตัวอย่างความแตกต่างทั้ง สาม รูปแบบก็คือ Data ข้อมูล Information สารสนเทศ แล้วก็ Knowledge สำหรับเรื่องของความรู้ที่เอามาฝากเด็กๆใน chapter ที่ หนึ่ง ในส่วนแรกนะครับ ขอบคุณครับ